เตอร์มาแล้ว สวยเข้าแล้วทุกคน มาแปด free spin ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่อ่ะโหแตกหนักจริงวะเกมใหม่ให้โชคอืมโอ้โหโอ้โหคูณยับยับมาดิ คูณสิบเจ็ดไปละหมื่นหกร้อยเท่าไหร่ครับ ถือว่าเอาเรื่องมาก Battle Royale พับ จี สองหมื่นหนึ่งสวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกคนนะครับ วันนี้เซียนหล่อพารวยกลับมาแล้วนะ จะพามาเล่นเกมใหม่นะ ที่ชื่อว่า Battleground Royale นะ <coughs> พับ จี พับ จี ใครเคยเล่นก็ นี่ตอนนี้มาทำเป็นสล็อตนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา bet ทีละร้อยเลย มีซื้อ feature ไหม ไม่มี ไม่เป็นไร เทอร์โบ ลุย ดูซิว่าจะเข้าดีไหมโอ้ไข่ตัวเดียว มา ไม่มา ไม่เป็นไร หายไปนานเลยเซียน อ๋อ พอดีเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่นก็ลิงก์สมัครเซียนจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะ ไปสมัครลองเล่นกันได้ อุ้ยคูณสามไปแล้ว อุ้ย มาวะ ไหลอุ้ย โอ้แตกเยอะสวย มาวะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะของค่าย พี จี มาไหมต้องมาแล้วล่ะ ไม่มาไม่เป็นไร เฮ้ยนี่คืออะไร อ๋อ Y โอ้โห โอ้โห มาวะ ไหลๆ ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะเกมนี้ไป ยาวๆ <coughs> ไม่แตกไม่เป็นไรนะอันนี้เซียนมาเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่นนะถ้าคนไหนเล่นแล้วแตกก็มาโชว์เซียนได้นะใต้คอมเมนต์เลย เผื่อเซียนไม่แตกนะ มาแล้ว Y Y สามตัว มาดิ โอ้โหหลายๆ ถือว่าเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่อง อุ้ยนี่อะ scatter มาแล้ว สวยเข้าแล้วทุกคน มา แปด free spin ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไปฮะ วายมา อ๋อ จะคูณไปเรื่อย ดูซิจะแตกเท่าไหร่ อ๋อ วายจะเข้าทุกรอบหรือเปล่า นี่ละมาดิ โอ้โห มาดิ ของจริง ของจริง คูณสิบไปแล้ว แตกไปแล้วครับ big win เท่าไหร่ super mega win ห้าพันสามแตกไปแล้ว เหลืออีกสี่ spin คูณสิบเอ็ดไปแล้วนะ นี่อ่ะ โหแตกหนักจริงวะ เกมใหม่ให้โชค อืม โอ้โหโอ้โห คูณยับยับมาดิ คูณสิบเจ็ดไปละ หมื่นหกร้อย ของจริง ไม่เป็นไร ไม่เข้าไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มมาก มาดิ <coughs> แตกไปอีกแล้ว สามพัน แล้วอะไร ยอดรวม <coughs> เท่าไหร่ครับ ถือว่าเอาเรื่องมาก Battle Royale พับ จี สองหมื่นหนึ่ง โอ้โห สุดยอด ไป โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซียนหล่อพารวยด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ใครอยากลองเล่น สมัครตอนนี้มีแจกเครดิตฟรีหนึ่งร้อยนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลย <coughs> โอเคครับ แตกไม่แตกมาโชว์กันหน่อยนะ โอเคครับ วันนี้เซียนหล่อพารวยก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ